เด่นงามดีภูจอมสีเรื่องลือชา เด่นงามตาคือโนนสีเรื่องลือไกล บรรยากาศธรรมชาติป่าดงพงไพร ลานหินใหญ่ใกล้ห้วยสิงยิ่งน่ามอง ดังคำขวัญมีความรู้คู่คุณธรรม นำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองรอง สามัคคีคือพลังร่วมปรองดอง ดุจพี่น้องประสานใจให้คงมั่น ธงฟ้าขาวสะบัดปลิวปลิวสวัย เป็นแรงใจให้สู้คู่แข่งขัน แพ้ชนะรู้อภัยให้สำคัญ เราไม่หวั่นด้วยเกียรตินั้นเพื่อ
ได้จะมีน้ำยา ยาแล้วนะ อ๋อคนให้พ่อเนี่ย อ้าว พระอาจารย์นันทุดงมาจากจังหวัดไหนคะ
ลพบุรีจ้ะ
ลพบุรีโน่น
จ้ะ
โอ้โห
ทำไมอ่ะ มดกัดอ่ะมดไอ้ มดแดงๆอ่ะ มดอะไรอ่ะตัวใหญ่ๆ
น้องแจนเข้ามาสิลูกมากราบพระด้วยมา
อ่ะพร้อมนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะถามะนิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังสาธุ ขอบคุณมากสำหรับอาหารมื้อเช้า อ่ามารับของที่ระลึกกันหน่อย ใครอยากได้มารับหน่อย สาธุ มาลูกมา มาเป็นไรล่ะมา
หนูรับแล้วค่ะ
เหรออ่ะมา มาลูกมา
ผมหัด
อืม จ้า คุณครูอีกคนนะ เมื่อวานได้ไปแล้วหนึ่งเหลือเท่าไหร่เหลือแปดเจ็ดเหรอ ห้าหกเจ็ดอ่าฝากพอด้วยแจก ไม่หลงเขานะระวังหลงนะ
ค่ะ
อาจารย์ขออีกอันหนึง
ได้
เพื่อนฝากจังหันมา
เปื้อนเปื้อนเหรอ
เพื่อนฝากกับข้าวมานะ
เปื้อนใครอะเปื้อนอะเปื้อนอะ
ตอนนี้กี่โมง
รีบไล่พระไปเปล่า
เจ็ดโมงยี่สิบห้า
อ๋อได้ได้เพราะว่าพาลูกชายมาปักกดอยู่นานนะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
โอ้ดีดีไปไปไปดูแลหน่อยดูแลหน่อย โอ้เดินธุดงค์กันเหรอ
ค่ะ
เหรอ ไม่นิมนต์มาด้วยกันเลย
ไม่รู้ค่ะเพิ่งรู้ตอนนี้
ผู้เดียวก็ผิด
แมน ในบ้านนี่แหละแต่ทุดงไป แถวนิคมคำสร้อย
อันต้นต้นสวอปนะ ต้นสวอปกัน
วันนี้เท่าที่สังเกตเบื้องต้นนะคะ เด็กนักเรียนมาเรียนน้อยมากค่ะ ปกติที่เรือนกาแฟก็จะมีคนมาทำความสะอาดสามคน วันนี้มีน้องหนูนาคนเดียวนะคะ มองไปก็เงียบมากค่ะเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูค่ะว่ามีทั้งหมดกี่คนที่มาเรียนวันนี้ค่ะ สามห้องนี่หมายถึง อ๋อ อนุบาลหนึ่งสองสามปหนึ่งมากี่คนคุณครูเกตเตอร์ โอ้เยอะนะ โอ้ปหนึ่งมาเยอะนะ วันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าอนุบาลหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ปสอง
อนุบาลหนึ่งมีสองคนมาสองคน
ปสองมาคนเดียวนะคะ วันนี้เงียบเหงาค่ะ ผู้ปกครองยังตื่นตระหนกตกใจกับโควิดอยู่นะคะ ทั้งๆ ทที่สัปดาห์นี้โรงเรียนเราเปิดเรียนแล้วนะคะ เปิดเรียนตามปกติแต่ผู้ปกครองก็ ยังกลัวนะคะ ยังไม่ปล่อยลูกมาโรงเรียน สวัสดีค่ะคุณครูวัน
Good morning ก่อน พูดดีๆค่ะ พูดค่ะ Good morning director ค่ะ
Morning ค่ะ Sit down
Thank you ก่อน
ปสามมากี่คนคะลูก
สามคนครับ
โอ้ยคนเก่ง สามคนคนเก่งพวกหนูทำอะไรนี่
ทำงานครับ
โอ้ดีมากค่ะ อุ้ยวันนี้เงียบเหงาคิดถึงเด็กๆนะคะ โรงเรียนเงียบเหงามาก โควิดนี่มันร้ายจริงๆเลยปห้ามากี่คนคะ
สวัสดีค่ะ Good morning my darling.
Morning.
How are you?
I am okay, and you?
I'm okay, thank you.
Okay, go on.
มาห้าคนครับ
เก่งมากค่ะ เออคักคักทันลอง
พอดีให้เด็กลองทำแบบฝึกหัด
อ่า
กราฟ
เออ
ของปีที่แล้ว
อ่าอาคารปหกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูปหกกันว่ามากี่คน โอ้ยเงียบมากคิดถึงเด็กๆ วันนี้ปหกมากี่คนคะ โอ้ มาเยอะนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังทำข้อสอบเหรอคะ
ค่ะ ลองทำข้อสอบดู
อ๋อ ต้นกระโดนใหญ่หน้าห้องป หก กำลังจะออกดอก ก็รู้สึกใจหายนะคะว่าจะสิ้นปีการศึกษาแล้ว เด็กป หก ก็จะได้ อ่า ออกจากโรงเรียนบ้านโนนศรีไปเรียนที่อื่นแล้ว ก็ใจหายนิดๆนะคะ มาถึงวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเงียบเหงามากวันนี้ เป็นบรรยากาศแบบเศร้าใจยังไงไม่รู้ค่ะ